อุ้ยไปเร็วแท้จับบ่ทันเลย มองไม่ทันเลย เรามาตามโค้งสุดท้ายอาจารย์ยานะครับ ตัวนี้มาเจออาจารย์ยากำลังจุดขอโชคลาภกับตายาย
เด้อขอให้เข้าตลอดตรงเข้าตรงตรงปังปังตลอดมา มาไม่เข้าก็ขอเข้าฝันตรงตรงปังปัง
ลูกหลานจะปล่อยเลขงวดนี้
โอ้ยเด้ อโอ้ยเลขอีกงวดนี้ไว้ครับครับ เบอร์ที่บ้านอ๋อเอาตรงตรงปังใส่เด้อครับ
นี่ก็จะมีคนขอเลขประจำนะครับ ที่หลักกิโลนะครับ มาเรื่อยๆเดี๋ยววันนี้จะขอตามเลขอาจารย์ยาก่อนครับ FC ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตามเลขโค้งสุดท้ายอาจารย์ยาเลยครับวันนี้
ครับ ของสุดท้ายวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ
วันนี้ที่ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่แปดแนวโทรสุดท้ายพอดีแล้วครับ
แนวทางวันนี้เป็นยังไงบ้างอาจารย์
แนวทางวันนี้เหมือนเหมือนเหมือนดี ดีเพราะมีแต่คนเอาของมาให้
อันนี้ฝันบ่
วันนี้มีแต่คนครับมีแต่คนเอาของมาให้ครั้งแรกฝันขึ้นป้ายแล้วไว้แล้ว ตั้งแต่นู่นแหละตั้งแต่เพชรพารวยไปทางนู่นแต่วันนี้วันนั้นผมขึ้นไว้แล้วครับ
ฝันว่ายังไงอ่ะเล่าความฝันนิดหนึ่ง
ครั้งแรกว่าฝันว่า ฝันเห็นช้าง ช้างมาหาตัวหนึ่ง
ช้างมาตัวหนึ่ง
ครับครับใหญ่
มาที่หลักกิโลเลย
ช้างมา ครับมาอยู่มันเดินอยู่ทางนู่น เดินมาจากทางนู่นมายืนอยู่ ช้างก็ตีเป็นอะไรตีเป็นเจ็ดหรือตีเป็นเก้าผมตีเป็นเก้า
ช้างใหญ่น่าจะ
ครับ
กะมีลูกกลางผล
แล้วแต่คนสิตีล่ะค่ะแล้วแต่
บอก แต่จะตีเหรอ
ค่ะ
ครับ
นี่ตีไว้ยัง
บอลงวด ฮะ
ตีไว้หรือยังตอนนี้
ตีไว้แล้ว แต่ผมขึ้นขึ้นป้ายไว้ วันนี้ฝันว่ามีแต่คนซื้อของมาให้ เดี๋ยวอันนั้นเอามาให้ เดี๋ยวอันนี้เอามาให้ ว่าเลขสงสัยเลขผมเข้าถึงฝันแบบนี้ แต่ก่อนไม่เคยเห็นฝันแบบนี้ มีฝันว่าคนเอาของมาให้เยอะแยะ เดี๋ยวก็ซื้อ ขนมเดี๋ยวก็ซื้ออะไรต่ออะไรมาให้กิน เยอะแยะผมว่าอู้จะซื้อมาหลายเลยงวดนี้ซื้อมาให้กินมันวะผมก็ตีให้แล้ว ว่าฝันเห็นสร้างวันนี้ครั้งแรกฝันเห็นว่างัวน้ำคอกหายหมดบันนี้ตัวหนึ่งมันมาหา ผมก็ตีให้เลขเก่าๆเองตัวเดียวเลขตัวเก่าตัวเด่นนี่แหละ ตัวเดียวเดียวๆก็ตีให้สิบเก่าคือเก่า
อืม
ครับเลขเดียวเดียวๆเอง แล้วงวดหล้างกับฟันเห็นสากก็คือเก่า
ค่ะ
คือเก่าตัวใหญ่ด้วย
หนึ่งเก่าคือเก่าเก่าหนึ่งคือเก่า
อืม
ครับตัวเก่าๆวันนี้ต่อมากับฟันในคนซื้อของมาให้
ฝันดี
หลาย ดี
ค่ะ
ว่าว่าว่าเลขนี่ดีฝันแบบนี้
ฝันมีแต่คนเอาของมาให้แล้วก็ได้กินของนะคะเนาะ
ครับของมาให้ครับ
แม่นเลขสิเข้าอีกบ่
เพราะว่า เลขสงสัยเลขสิเขา
งวดนี้ ค่ะ
ก็ต้องสงสัยหรอกเขาแหละบ่อยู่ละ
เข้าแน่นอนเนาะค่ะ
เข้าตัวไลท์โชว์เลยงั้นอ่ะโชว์เลยดีกว่า
ต้องเขา ครับ
ช่วงนี้ FC อยากดูตัวเลขเร็วๆนะครับอ่ะ
นี่ครับนี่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 
นี่ครับ แคบแคบ
สิบเก้ากับสิบหกครับ ผมกลัวเหมือนเหมือนวันนั้น เห็นไหมสามเก้า
สามเก้า
สามเก้าเก้าสามมันเป็นสามสามหก
ค่ะ
รอบนี้ผมกระดกให้เลย
จะดึงถอยหลังนิดนึงจ้ะถึงถอยถอยเออนั่นแหละแล้วก็ชี้
อ๋อกระดกให้เลยว่ะบัดนี้
อ่านี่กระดกให้เลย ตัวเด่น
กระดกหัวเนาะหนึ่งเก้าหนึ่งหก
อ่า ตัวรองก็นี่แหละครับนี่แปดสาม
แปด
ห้าสาม
แปดสามห้าสาม
ห้าสาม
เลข
ครับ
เลขไม่เยอะนะของอาจารย์อาจารย์ยา
เลขสามตัวแปดเก้าสามสามสี่สอง
ไม่เยอะ
ค่ะ
งวดวันที่หนึ่งสิงหาด้วยค่ะ
ครับ
เน้นเน้นตัวไหนอาจารย์เน้นที่สุดเลยชอบเลขชอบ
ครับ ชอบชอบตัวนี้
อ๋อหนึ่งเก้า
กับตัวนี้
หนึ่งเก้า
อ๋อ
ครับกับเก้าสาม
กับเก้าสาม
กับเก้าสามชอบ
ครับชอบ
เก้าสาม
นี่สามตัวนี่เลยผมชอบเก้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งหกชอบ
ถ้าสามสามตัวเนี่ยชอบตัวไหน
สามตัว เดี๋ยวดูก่อนสามตัวสามตัว นี่นี่นี่สองอุ้ยชอบตั้งสองเลย
อืมชอบหมดเลยเนาะ
สามตัว
ชมมาเลยอ่ะ
ครับชอบหมดเลย
อ่ะโอเค
ครับว่าชอบ
แปดเก้าสามกับ
เลข ครับแปดเก้าสามสามสี่สอง
สามสี่สองนะคะเนาะเลขสามตัว
ครับ ครับสามสี่สอง
ครับหลังจากที่เขียนเลขไว้แล้วก็ฝัน
ครับฝัน ฝันโตอีกว่าคนซื้อของมาให้เยอะ แล้วครั้งแรกฝันเห็นช้างก่อน แล้วคืนที่สองมีแต่คนซื้อของมาให้ ว่าโอ้เลขมันตัวเดิมๆนะนี่ช้างมาหาตัวหนึ่งปกติว่าช้างมันเก่า
ช้างแบบไหนเข้ามายังไงเป็นช้างตัวใหญ่เลยบ่
ตัวใหญ่ดำเลยตัวช้างดำสวย
สวย อืม
อ้วนปุ๊บเลยช้างนะเดินมา ผมมองเห็นหยุดนั่นผมมองเห็นก็หยุด มันก็ยืนอยู่เฉยเรานี่ งวดของกับฝันเห็นงวดเดือนก่อนก็โอ้วันก่อนนั้นก็ฝันเห็นวัวมาว่าวัวหายวัวหายทำไมถึงมาหาผมตัวหนึ่งไปดูในคอกหายหมด ตัวหนึ่งปกติให้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้ามันเดิมมันเลขเดิม
ฝันเห็นแต่สัตว์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ๆอ่าเป็นสัตว์ใหญ่
ฝันเห็นช้างกับวัวเนาะค่ะ
อ่า อ่าถ้าช้างก็ช้างแถวนี้ละมั้งอยากให้ผมได้เลขก็ผมไม่ฝันเนาะ
อ๋อช้างที่อยู่ในในหน้าศาลปู่เนาะ
อ่า น่าสารปูนี่
นะครับ เข้าพรรษาแล้วก็น่าจะ
อ่า
ครับเข้าพรรษาแล้ว
ลำอ่าจารย์ย่ามั่นใจบ่คะงวดนี้
มันใจอยู่ครับ มันใจ มันใจครับ
มั่นใจก็คือว่าฝันแบบเนี้ย
ครับ
คือว่าฝันเห็นอ่างัวหายสร้าง เอ่อ
ครับ
งัวหายสร้างหาเออ เห็นงัวเห็นสร้างนี่ ก็คือว่าสิเป็นมีแต่เลขสูงบ่ค่ะ
ครับเลขสูง มันไปสูงอะไรแล้วหนึ่งมันต่ำๆเองหนึ่งต่ำๆเองหนึ่งไม่สูง
หนึ่งเก้า
ครับหนึ่งเก้าหนึ่งหกสูงเท่าไหร่
ฝันเห็นแต่สัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่ก็ตีเป็นเลขใหญ่เลขสูง
ครับ ครับวันนี้มันข้าวอยู่กับหลักกิโลด้วย มีเลขอยู่ในหลักกิโลครับ
คิดว่างวดนี้ในหลักกิโลออกไหมจานนำคิด
ออกออกครับวันนี้ออก
ออกแน่นอน
วันนั้นว่ายังไม่ออกมันยังออกอยู่ทางนี้เลยนี่
อ๋อ
ครับ ตะวันตกนี่
เลขหลักกิโลนะ
ครับเลขหลักกิโลออกเหมันเดิมวันนี้ออกวันนี้ก็ออก ผมมั่นใจเลยว่าออกวันนี้
หนึ่งเก้า
ออกอีก ดีไม่ดีออกสามตัวในหลักกิโล
อืม
ครับวันนี้
จันมาดูสิถ้าจะออกออกสามตัวจะตัวไหนจันมาดูหลักกิโลนะครับ ไม่ได้ดูนานแล้ว
แล้ว
ทำสิ
อาจจะออกเดี๋ยว นี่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 
ห้า
นี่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 ถ้าจะออกนี่ ครับถ้าจะออกถ้านั่นก็ไปนี่ก็ได้นี่ครับ อันนี้ก็ได้
หรือหก
ห้าหนึ่งหกหกหนึ่งห้าอยู่นี่แหละ
หรือว่าหนึ่งเก้าก็ได้ไหมกลับหัวได้
ครับ ครับกลับหัวได้
อ๋อจานสมนี่
ครับดีดีมันดึงมาทางนี้ก็ได้
แล้วไอ้ตัวนี้จะมาไหมเนี่ยไอ้สองตัวศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่
ผมไม่ไม่เท่าไหร่อันนี้ผมไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เนาะ
งวดนี้ เหมือนจะไม่มา ถ้ามามันสะท้อนตากับผมแล้ว
อ๋อ
อืม
ถ้าเลขที่ไหนที่ว่าจะอันนั้นมันสะท้อนตาใส่กับผมแล้วมันจะชัด มันไม่ไม่ มันไม่จาง มันไม่ไม่จางวันนี้หรอกครับเลขที่ไหนที่ว่ามัน
แล้วแล้วแล้วตรงนั้นอาจารย์ดูเข้าไหมในสี่ตัวตรงนั้นนะหน้าหลักกิโลนะ
ไหน
นี่ตรงเห็นตรงเออนี่นี่นี่
ตรงนี้
อันนั้นแหละสะท้อนตามไหมตัวนี้
เอ้อมันไม่เท่าไหร่ นี่
สู้ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ดูตัวนี้ไม่ได้
อ่ะมาชี้อีกรอบไหมตรงนี้
ครับ ครับนี่
เอาให้ FC จับ
นี่ นี่แล้วนั่นก็นี่นี่นี่ก็ได้นี่
อืม
ครับนี่
กลับไปกลับมาได้
ครับ ไปก็มาได้ ไปมาได้ทั้งตัวนี้
ยกหลักกิโลเลยครับ
เหมือนเหมือนวันนั้นเห็นไหมมันออกมาเลยน่ะ เห็นไหมสองหนึ่ง
โอ้ตรงนี้เนาะลืมไป
ครับ ออกมาเลย
สองหนึ่ง
ครับ
เอางวดที่แล้วอาจารย์ตรงนี้เลยเนาะหนึ่งสอง
ครับสองหนึ่งนั่นเห็นไหม
และเจ็ดแปดจะมาไหมเนี่ยมันนี่มันออกไปแล้วเนี่ย
แต่ก่อนมันเคยออกเลขที่เคยออกในหลักกิโลครั้งแรกมันจะมาไอ้ตัวนี้ นี่ มันมาแบบนี้เนาะ
สามตัวเลยบอก
อ่า ครับ
อืม
วันหลังมา มันมาแบบนี้อีก นี่มันนี่นี่ลงแบบนี้ นี่
โอ้หลักกิโลก็สองหนึ่งหนึ่งสอง
แปด เจ็ดเจ็ดสองแปดช่วงนั้นเอกออกเจ็ดสองแปดแล้วก็มา อะไร อันนี้มาเจ็ดหนึ่งสองหรือเจ็ดสองหนึ่งช่วงนั้นนี่ออก
ไปดูเลขที่ป้ายของอาจารย์เลย
เออขอให้ FC ฝันดีๆเด้อเสื้อ
ไปดู อ่ะ เอาไปดูในป้ายที่เราเขียนแล้วฝันดีนะครับ หลังจากที่เขียนไว้ตั้งแต่นานแล้วเอาดูเลย
ครับนี่ครับนี่
อันนี้เขียนอะไรแล้วเนี่ย
ครับเก็บไว้แล้วครับนี่
ไหนของอาจารย์ยานี่บอก
ครับนี่นี่
นี่จะไหมนี่
ครับนี่
หมดเลยอาจารย์ยา
ตัวเดิมๆอะ
ครับ อันนี้คือเลขของอาจารย์อื่นๆหลายคนหลายท่านก็แคปหน้าจอไปดู FC
ครับ
อ่าสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรอาจารย์โชว์ข้างรอบหนึ่งก่อนจะจบนะครับอ่ะอันนี้ได้เลขที่เขียนให้เน้นๆนะครับอาจารย์ยา สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ยาอีกครั้งหนึ่งเด้อขอให้เฮงปังๆเด้ออาจารย์เด้อ
ครับครับ
ครับงวดนี้เข้าอีกเหมือนเดิมไหมครับ
เอาเหมือนเดิมนะครับ
เข้าเหมือนเดิมครับ
เอาเหมือนเดิม
อ่าขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ